สปลาเฮสวัสดีครับ FC ทั้งหลาย วันนี้ ก็บังหมาดได้มาทำอะไรบังหมาดได้วางว่าวนะวันนี้ ซึ่งบังหมาดวางแล้วเมื่อวานแล้วบังหมาดก็ลงคลิป แต่วันนี้บังหมาดจะไปตกปลาเพราะมี FC ขอมาให้บังหมาดตกปลาที่ตกปลาให้ FC ดูที่ซึ่ง FC ขออย่างเดียวเลยไม่รู้เลยว่าบังหมาดตกปลาทีนั้นต้องลงทุนนะ FC ซึ่งหนึ่งเราต้องมีเรือเห็นไหมแต่ไม่เป็นไรไงบังหมาดลงทุนไว้แล้ว นี่คือเรือ ซึ่งบังเอียด บังหมาดได้ชวนบังเอียดนะนี่บังเอียดเป็นคนขับเห็นไหม ไม่รู้บังเอียดนี่สวยเห็นแต่หัวโอเคบังเอียดเป็นคนขับ ช่วงหมัดจะพาบังเอียดไปตกปลานะทุกคน ซึ่งนี่เลยบังหมัดจะพาเรือแคนูของบังหมัดซึ่งทำเองกับไฟเบอร์ ซึ่งของบังเอียดบอกไว้เลย บังเอียดต้องจ้างช่างส่วนของบังหมาดไม่ต้องจ้างสิบังหมัดทำเอง บังหมัดทำเป็นหลายเรื่องไม่ใช่เรื่องว่าเรื่องเดียวสิเอออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ว กดกระดิ่งค้างเอาไว้ด้วยอย่าลืม แล้วค่อยไปดูตอนที่หมัดเอาเรือลงกันเพราะตอนนี้หมัดอยู่บนรถโอเคบังหมัดจะเบรกไว้ก่อนนะสิเอออัสเรเฮ บังเอียดซื้อน้ำไหม
ลงมาป้ามันไม่เปียกเลย โรยละ
โอเคทุกคนตอนนี้บังหมัดก็ได้ถึงเกาะที่เรียบร้อย จากที่บังหมัดพายไปนู่นเลยนะ แล้วก็กลับมา
น้องว่า
เวียนกลับมาที่เกาะ
พาอยู่ตรงมัน
ไม่ได้สักตัว นู่นเรือมาชนหินแล้ว มาจะดึงเรือก่อน โอ้ชนหินบังเอียด ไว้เรือเพรือที่นี่ ง่ายเรื่องมาส แต่มันเป็นคลื่นนะ FC เหอ
เราไปออกไปมันก็มา
ใช่ ยกขึ้นมาตั้งบนหินระหว่างเวลา จริง
ของจริงนะมา โอ้โห
นั่นเลย
ได้เทน้ำได้แล้วเลยเอาดีไหม
ดึงขึ้นอีกบังเอียด นี่สวยใช่ไหม
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยที่เลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมึงบัดจะตั้งกล้องก่อน FC เหอ
หนึ่งสองสาม
โอ้ ได้แล้ว นั่นแหละวางก่อนไม่ต้องกวาด เห็นไหม
บอกมันไม่ใช่บังควาด
ตอนนี้บังหมาดก็เอาเรือขึ้นเกาะเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปตีปลาหมึกกันจะเดินไปรอบเกาะนี้ ซึ่งตอนนี้บังเอียดก็พร้อมแล้ว
เดี๋ยวลองมากินระเบียง
แต่บังหมาดต้องเบรกก่อนเพื่อจะกินระเบียงก่อนเหนื่อย FC อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บังเอียดและบังหมาดด้วย
เพราะเราไม่
ตอนนี้บังเอียดเหนื่อยแล้ว
ได้เลย
บังเอียดเหนื่อยแล้ว
สักตัว เพราะเราไม่ได้เลย
โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบังหมาดก็จะเบรกไว้ก่อน
เลยเมียอาจจะถามว่าได้ไหมบางมึงมาได้เก๋าแล้ว
โอเคตอนนี้มาก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งนี่
โอ้ฝีมือ
เห็นไหม
โอ้ได้หลายตัวเก่งนุ่มได้เลย
โอเคสวยเดี๋ยวมาก็จะตกต่อบังเอียดก็จะตกปลาหมึกอยู่นะ
เดี๋ยวมีจะกิน
โอเคสวยมาจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ซึ่งจะ FC ดู โอเคนะทุกคนบังหมาดเบรกไว้ก่อน โอเค FC ตอนนี้บังเอียดก็ได้แล้วหนึ่งตัวซึ่งบังหมาดก็ได้หนึ่งตัวตอนนี้เราเท่ากันแล้วโอ้บังเอียด
ผมเงี้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่สวย
ลายสวยเลยโอ้สวยเลยตัวนี้เป็นร่ม
โอเค
เอา
ยังไงทุกคน บังหมาด ได้มาอีกหนึ่งตัวอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วย ฮัสบลเฮ โอเค บังหมาด สวย โอ้โหเท่ากับของบังเอียดเลย โอเคบังหมาดเบรกไว้ก่อน ยอด
เบ็ดสองอันมันกินตัวเดียว
น้อย กินกันพลือ
นี่ บืบรอบแรกมันเห็นได้แล้วตัวนี้มันขาดไปเนี่ยทุกคน
มาดูกันโอ้โหเบ็ดยังติดอยู่เลยสองอันเลย
นี่
FC
แล้วก็นี่อีกอันนึงมันกินทุกคนตัวนี้มันเหนื่อย
สวย สวย
แต่ว่าเห็นโบไม่ลายทุกคนสามตัวเลยแกะที่มา
โอเค สวยได้มาหยุดก่อน
โย
ตอนนี้นะบังหมาดจะเอาเรือลงก่อนลองกับบังเอียดแล้วก็เราไปสรุปกัน บนฝั่งเลยว่าได้กี่ตัวโอเคสวย โอเคสบายเฮทุกคน ตอนนี้บังหมาดก็ได้กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรามาดูกันว่าเราได้กี่ตัว
นี่ทุกคนมาเลย
นี่มาดู FC
ธรรมดาบอกเลย FC ดู เห็นเร็วไหมทุกคนนี่เห็นอะไร
โอ้โหปลาเก๋า
นี่กังควายทุกคน
โอ้
ดีจุดเด็ดของมันก็คือตัวไหนเร็วไปไหนเร็ว
น้อย
นี่ตัวเด็ดเอานี่ของเลยมึงมานี่ไม่เอา
นี่โอ้
เดจุดเด็ดมันตัวเด โอ้โหมันกี่เทงทุกคน
โอ้ยังเป็นอยู่เลยมันจะใส่น้ำมาทุกคน
ใช่ทุกคนนี่
มันสดมากเห็นไหม
ปลาสูตรทุกคน
สวย
เชฟละเฮ
สำหรับคลิปนี้ก็บังหมัดก็เหนื่อยพอแล้วบังหมัดก็ต้องปิดคลิปก่อนบังหมัดให้ดูว่าได้ปลาแค่นี้นะแล้วก็นี่เรือบังหมัดซึ่งทุกกับรถสามล้อบังเอียดคันนี้
เห็นไหม ใช่
โอเคบังหมัดลาไปก่อน สวัสดีเฮ.
มาจ้ะ